เอาละครับคลิปนี้ก็จะต่อจากคลิปที่แล้วเลยนะที่เราเล่น Free Fire โดดร่มไปโดดที่หนึ่งถึงโดดที่สิบก็จะมาต่อโดดที่สิบเอ็ดกันเลยนะทุกดูแล้วอะไรวะหน้าในแผนที่โอ้โหคนลงโคตรเยอะเลยสวยแล้วไงไอซีแบบนี้มึงจะไหวหรอลงมาถึงพื้นนึกว่าจะเจอปืนที่ไหนได้เจอแต่เหรียญ what the fuck เอาละครับจังหวะนี้ใครเร็วใครได้โอ้โหกูรีบวิ่งหาปืนนั่นเนี่ยปืนโอ้โหแล้วอยู่ตรงนี้ด้วยว้าวชิบหายมันได้ปืนก่อนเรา ตักไอ้วอดักปุ๊บกูลนกูลนกูจุกมั่วหมดแล้วลนครับจังหวะนี้ไอ้ยาจริงๆผมจะเอาอันนั้นวางไว้แล้วกับระเบิดแต่แม่งไปถือคบเพลิงเฉย เอ้ยเบรกเบรกเบรกกูจะแอบโอ้ยเหี้ยไม่ทันแล้วกูยอมกูยอมกูมอบกูมอบอ่ะ ขนาดนี้กูยอมตายดิเกิดใหม่ได้เวลาใช้ชีวิตใหม่เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้กระสุนปืนเฉียดหน้ากูเลยเว้ยเฮ้ยที่มีคนยิงผมมาจากฝั่งนู้นผมคิดว่าไม่นานน่าจะขึ้นมาหาผมแน่เลย
เฮ้ยนั่นใครอะ
นี่กูเจออะไรอีกแล้ววะเนี่ยโอ้ยรันเลยครับจังหวะนี้วิ่งครับสับตีนแตกแล้วข้างล่างเมื่อกี้กูก็เห็นมีตัวนึงโอ้ยกูต้องจู้กันแล้วนะโอเคหวังว่าจะไม่มีใครมาแล้วนะโอ้ โอ้โอ้ชิบหายแล้ว เฮ้ย อย่าบอกนะอยู่แถวนี้ผมได้ยินเสียงเท้ามันอยู่แถวนี้ว่ะ มันอยู่ตรงนี้หรือเปล่าเช็คดิชึบกระโดดไม่มีโอเคผ่านเรียบร้อยเอ้ยไม่ผ่านแล้ว ตัวเดิมเดิมตัวเดิมเดิมโดดที่สิบสองที่หวังว่าชีวิตจะดีขึ้นโดดในเกมนี้เนี่ยผมเลือกที่จะลงที่เอ่อชมวิวนะก็มันชมวิวยังไงก็ไม่รู้ว่าเออมันมีแต่โซลาร์เซลล์เยอะไปหมดเลยเว้ยคนดูโอ้ยโซลาร์เซลล์แต่ว่าของเยอะอยู่นะผมว่าน่าไม่มีใครลงเลยดูดิ
โอ้
ไม่ทันไรนะกูเจอใครวะนะอืม มันใช้ skill สไปเดอร์แมนเนี่ยมันคือ skill ตัวอะไรอะผมว่าจะไปหาซื้อใช้บ้างอะมัน skill มันดูโกงเยอะตอนนี้ผมพร้อมแล้วอยากโดนเปิดว่ะใครก็ได้ช่วยเปิดผมทีเด้ อยากโดนเปิดตอนนี้ผมคิดว่าของผมพร้อมแล้วผมอยากจะเปิดคนสักคนหนึ่งมาเจอแล้วตัวหนึ่ง ไม่ตายด้วย เฮ้ยทรงนี้เล่นไม่เป็นทรงนี้เล่นไม่เป็นกระโดดนี้ปุ๊บเฮ้ยวางไว้บอกันเรียบร้อยผมว่าเข้าไปนี้ชึบฮิวยาแล้วเอาไม่ได้ฮิวอ่ะ โอ้ยก็ชิวอะครับดูเหมือนว่าตัวนี้เพิ่งสู้จากคนคนหนึ่งมานะแล้วกำลังเหนื่อยๆมาเจอผมอีกโอ้โหทีนี้ว้าวุ่นเลยชีวิตนาย
แล้วก็รู้สึก ข้างหน้ามีไหมเอ่ย
ข้างหน้าไม่มีแต่ข้างหลังมีแน่ครับจังหวะนี้เดี๋ยวเราจะค่อยไปลอยนะคนดูเดี๋ยวเราให้พวกนั้นสู้กันไปก่อนนะ ขอแวะมาจอยหน่อยละกันเข้าไปชาร์จเลยครับจังหวะนี้อยู่ไหนวะนี่ไงเฮ้ยมีสองตัวอีกตัวหนึ่ง เฮ้ยมีข้างล่างด้วยไหม มันจะมีล่างอีกตัวนึงนะ มีตัวบนตรงนี้หนึ่งโอ้ยแอบก่อนแอบก่อนแอบก่อน โอเคมีล่างหนึ่งแล้วก็บนนั้นอีกหนึ่ง คิดว่าตัวนี้น่าจะวิ่งมาหาผมไม่นาน นี่ไงมาละอืม กูต้องมาคุมสองทิศทางโอ้โหเหนือเชื่อจริงๆแล้วมันวิ่งไปไหนนะอ๋อผมวิ่งชาร์จเข้าดีกว่าปึ๊บนั่น นั่น นั่นตายไปดิ ยังมีมาอีกว่ะยังมีมาอีกว่ะคนดูชึบ อ่ะอันนี้ชิวแล้วงานโดนหัวเต็มๆยังมีมาอีกว่ะครับท่านผู้ชมแต่ผมขอไปก่อนดีกว่าตอนนี้วงบีบแล้วต่างคนต่างอยู่เด้อซีจอมหลอย สองคิวไหมจะสองคิวไหม สองคิวดิสองคิวดิเฮ้ย เฮียกูได้คิวชิวยังวะผมผมรู้สไตล์การเล่นของผมแล้ววิธีการที่ผมจะเล่นแบบว่าให้โหดๆเนี่ย คือไม่ได้การสู้ตรงๆกับศัตรูนะคือกูต้องหลอยอ่ะ กูต้องหลอยถึงกูจะได้คิวอ่ะมันคือ Battle Royale อะเนาะ มึงมาจากไหนเนี่ยข้างหลังกูดูเหมือนว่าในจังหวะนี้เนี่ยจะมีคนมาตุ๋ยซีจากข้างหลังนะโอ้ยเกือบโดนตุ๋ยแล้วไงกูด้วยหลังจากที่เขาเก็บคิวมาสิบคิวในเกมนี้เนี่ยทำให้เขามีมีพลังกายพลังใจแรงสู้อย่างแรงไม่ตอนนี้คือเอซีมันกะจะใส่อย่างเดียวไง
แรงครับ
มันจะชาร์จมันจะใส่อย่างเดียวไม่คิดไม่มีพงไม่มีแผนอะไร เนี่ยวงมันกำลังจะบีบมันก็ไม่สนมันก็จะวิ่งเข้าไปชาร์จเหมือนว่าฝ่ายตรงข้ามจะเล่นปืนรุ่นนะครับเป็น เอ็ม พี สี่สิบ เหมือนเราเลยงั้นก็ขอมาวัดกันหน่อย อืมเรียบร้อย enjoy ครับผมเบื่อแล้วยิงคนขับรถชนคนดีกว่าเว้ยนี่ผมขับรถเซนิสึเลยนะเนี่ยคนดูได้โดดที่สิบสองแล้วเนี่ยแล้วทำการ เอ็ม วี พี แล้วครับได้ที่หนึ่งอะครับน้องๆอืมมากับโดดที่สิบสามกันบ้างนะครับ ผมเลือกที่จะลงสนามมวยนะครับในโดดนี้เพราะว่าผมคิดว่าคนเนี่ยน่าจะไม่ไม่มีนะหรือมีน้อยซึ่งก็มีน้อยจริงๆแล้วครับก็มีอยู่สามตัวนะถ้ารวมผมไม่ได้ก็สี่ตัวนะที่โดดลงมาพร้อมกันโอเคผมคิดว่าผมต้องรีบวิ่งเข้าไปเก็บปืนก่อนแล้ว นี่กูยิงอะไรเนี่ยเหนือเสื้อจริงๆนะครับเมื่อกี้ยิงอะไรก็ไม่รู้โอเคมันต้องชาร์จมาเรียบมา ไม่โดนสักดอกไอ้หยา โดนไปก่อแตกแล้วนะใช่ไหมเสียงก่อแตกเฮ้ย ไม่ค่อยตลกไม่ค่อยตลก ชุบ กูจะฮิวฮิวก่อนเลย กระโดดมาผมปาดยิงนะปาดโอ้โหแล้วกูถือคบเพลิงอยู่ทำไมวะเนี่ยแล้วผมแวะฮิวยาก่อนนะงั้นเสียงมันจะคลังยาวองนะวะ ภาพตัดเลยคนดู มาเกมที่สิบสี่ลงโดดที่ไหนก็ไม่รู้นะครับแล้วก็โอ๊ย เผลอก็ไม่ได้เลยนะเพื่อนไม่คิดว่ามันจะเข้ามาชาร์จไหมแต่ผมเสียวข้างหลังนั่น ไม่ อ๋อ โดนไอ้ที่นี่ฆ่าจริงดิ เอาละเอาใหม่กันดีกว่าในโดดที่สิบห้าผมเลือกที่จะลงตรงโครงกระดูกนี้นะแต่ว่าบนนี้มีคนลงมาสามตัวแล้วเพราะฉะนั้นผมจะลงมาข้างล่างว่าแต่โครงกระดูกยังได้ไม่ขอเล่นหรือเปล่า เฮ้ยไม่แน่นะจะทำเล่นไปนะครับท่านผู้ชม คนมันหายไปในหมู่มันเงียบๆแบบแปลกๆว่ะ เนี่ยอยู่กันสิบเอ็ดคนแล้วเนี่ยกูยังไม่ได้สักคิวเลยเนี่ยกูไม่เจอใครเลยนะอันนี้อันนี้เรื่องจริงนะ ว้าวเริ่มเจอแล้วมีคนยิงกันตรงนั้น มันอยู่ในบ้านปะเดี๋ยวผมขอเช็คก่อน มีอยู่ในบ้านไหม ชึบไม่น่ามีว่ะ แต่มันอยู่แถวนี้แหละเฮ้ยเฮ้ยอยู่ล่างเหรอเฮ้ยมันมันอยู่ห้องมาชึบอยู่ตรงนี้หรือเปล่าไม่ใช่เว้ย อยู่ไหนวะ งั้นกูวิ่งไปตรงนี้ก่อนแล้วในจังหวะนี้นั้นไอซีเนี่ยมันก็วิ่งหาครับแต่มันก็รู้แล้วว่าตอนนี้ศัตรูอยู่ที่ไหน สรุปมันอยู่บนหอเว้ยเชี่ยแม่งเกือบตายแล้วไอ้กูดีนะที่มันยังเป็นมันนะถ้าเป็นงูจงอางนี่กูตายไปแล้วเฮ้ยแล้วมึงใครเนี่ยทำไมกูชอบโดนตุ๋ยวะอะไรครับเนี่ยวันนี้ในโดดที่สิบหกรอบนี้คือ Free Fire อัปเดตใหม่มาโคตรเยอะเลยนะทั้ง buff ตัวละครคือเพิ่มอันดับใหม่ๆ diamond กับไอ้นั้นมานะมีการตั้งค่าง่ายขึ้นแบบแล้วก็มีการเพิ่มจุดเด่น gameplay ทำให้ gameplay มันหลากหลายเช็ดเคอันนี้คือเพิ่งอัปเดตสดๆร้อนๆเลยนะคือกูก็เข้ามากูก็ไม่รู้เรื่องอะไรกูเข้ามาปุ๊บกูก็เห็นมันอัปเดตเลย เช็ดเคแล้วนี่อะไรเนี่ยเฮ้ยเครื่องบินมีไฟว่ะเชี่ยแล้วก็มีแบบว่ามีแบบว่าเส้น speed ด้วยเออนี่กูเรียกลุงพีกแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยกูแบบชอบหาเรื่องใส่ตัว มึงโชคดีมันนะวางโค้ดโนทันนะงั้นมึงไม่รอด เฮ้ยของใหม่ว่ะก็จะเป็นเหมือนกับให้เราสร้างเหรอเฮ้ยเป็นที่สร้างนะแต่ว่าต้องใช้เหรียญด้วย เคเคแต่ผมขอจัดการตัวนี้ก่อนละกันถ้างั้นน่ะขอพี่ขอเข้าไปชาร์จหน่อยนะอืม อ้าววันนี้พี่บ่าวพี่บ่าวก็สนใจของใหม่เหรอ พี่บ่าวรีบตั้งไอ้วอลทำไมอ่ะ ไอ้ยาพี่บ่าวนี่วิ่งหายหมดในเร็วอ่ะ กลายเป็นศพเร็วอ่ะ อะไรอ่ะตัวนี้โดนผมแน่ตัวนี้โดนผมแน่บอกเลย แป๊บเดียวก็ตายข้างหลังมีไหมเฮ้ยข้างหลังมีเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยมันอยู่ไหนอ่ะ ฮะ มันอยู่ข้างบนไอ้เหี้ย โดดที่สิบเจ็ด ฮันแน่มีคนลงมาใกล้แล้วนะคนดูโอเคต้องรีบเก็บปืนก่อนได้ซองอ่ะยิงก่อนเลยกูไม่รู้แหละซองใหม่อ่ะมีอะไรก็ใช้ก่อนนะตอนนี้โอเครีบวิ่งกระเป๋าก่อนกระเป๋าสามมาฮะอ่าฮะโอเคมีอะไรนี่ เอ เค อ๋อไม่ใช่ เอ เค นี่ว่าเป็นปืนอะไรวะเรียกไม่ถูกเหมือนกันมึงตายเอ้า เวอร์จัดช็อตเมื่อกี้กูยิงไม่ได้ไงเนี่ยโดนหัวเฉยโอเคผมขอสร้างเครื่องสแกนนี่ก่อนนะคนดูซอยสองร้อยนะสร้างมาแล้วโดยเจ้าเครื่องนี้เนี่ยความสามารถพิเศษของมันคือมันจะสแกนนะ
เป็นประมาณว่าเป็นไฟสัญญาณเซ็นเซอร์นะโดยมันจะคอย drop เหรียญให้เรานะก็คือเราลงทุนสองร้อยใช่ไหมแล้วมันก็จะ drop เหรียญให้เราแบบ เอ่อร้อยสองสามร้อยอะไรเงี้ยซึ่งมันก็จะได้กำไรเอาคืนมานะแล้วก็เหมือนจะมีของอย่างอื่นด้วยนะที่มัน drop ลงมาให้ แต่ตอนนี้คือในเกมมีของใหม่มีโดรนแบบ เป็นแบบโดรนแบบว่ายิวเหรอเนี่ยดูดิผมได้โดรนใหม่มาแล้วก็ตรงนี้มีร่องรอยเหมือนการใช้ยานะครับก็ แถวนี้น่าจะมีคนต้องเอาโดรนเช็คก่อนทางนั้นอ่ะ ผมโยนโดรนเช็คละ มีป้อมปืนให้เราได้ใช้ด้วยว่ะ yes โอเคผมรู้แล้วว่าวงที่ผมเห็นเมื่อกี้มันไม่ได้วงที่คนใช้เว้ยแต่ว่ามันเป็นวงที่แบบว่า มันใช้เองอ่ะก็คือเป็นยาเป็นวงยาที่เขาอัปเดตใหม่ที่มันจะเปิดใช้เองในแผนที่คืออะไรอ่ะอ๋อโดรนที่ผมส่งไปทำงานแล้วเหรอ
แล้ว
แสดงว่าแถวนี้มีคนนะดิเฮ้ยเสียงรถเดี๋ยวรถรถมาแล้วไงหนีวงมาเหรอ อืมไม่ตายเว้ยเฮ้ย โอเค
ไปก่อน ชื่อเฮ้ยมันปาโดนอะไรมาวะเฮ้ยเชี่ยระเบิดนะไม่ใช่ระเบิดนี่หว่าแบบเป็นระเบิดเดี๋ยวนั้นนี่หว่าละลายวอ
อยู่แล้วไม่เป็นไรผมคิดว่าผมเฮ้ยมาจากไหนไอ้วอฮะ ไอวอลหมูเด้งมาจากไหนครับเนี่ยน่าจะมาจากโดรนหรือเปล่า โดรนที่มันใช้เมื่อกี้อะ ดูเหมือนว่ามันจะคิดอะไรอยู่ มันกำลังจะขึ้นมาเหรอเฮ้ยมันขึ้นมาโอเคมันจะวิ่งไปแล้วผมยิงก่อนเลยยิงดักก่อนเลย ใจ
ชิ้นนั้นมัน skill จาก Valorant ไหมน่ะ ไม่เป็นไร โอ้ยมันใช้ซองซองควงโอเคผมตั้ง ice wall ก่อนฮิวฮิวฮิวโอเควางคบเพลิง มาดิมาดิมาชาร์จดิไม่ไม่มึงก็ตายกูอ่ะสองอย่างมามามา มาวัดใจเลยวัดใจเลย วัดใจเลยมาไอ้หนุ่ม เท่เท่เหรอใส่หมวกก็เท่เหรอเท่เหรอโอเคผมขอขโมยรถนายหน่อยละกันนะขอยืมใช้หน่อย
เจอตัวนึงว่ะปึ๊บ มันยืนทำอะไรอยู่วะน่ะ เอ เอฟ เค เหรอเอาแบบ เอ เอฟ เค แบบนี้ก็สวยดิ คิวฟรีฟรี ซี ไอ ซี ชอบเหลืออยู่คนนึงเหมือนจะเจอแล้วไม่เนียนไปเรียนมาใหม่นะจ๊ะคิดแอบผมเหรอ
ว่าผมควรจะปาระเบิดยัดเข้าไปเลยแล้วกันนะ แม่งไม่ได้ช่วยเลยเลยปาระเบิดครั้งนี้
งั้นผมคงต้องวิ่งเข้าไปชาร์จแล้วล่ะมาดิหนุ่มมาดิ come on come on เออยืนทำไมยืนทำไมเออจื๊บนี่ใช้อะไรใช้ซองเหรอ คืออะไรวะ ไม่เป็นไร จึ๊บนี่ไง step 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 มาไง แล้ว มาดิ ไม่โดนสักเม็ดเลยนี่กูจะเล่นไฮไลท์ไหมเนี่ย มา ice wall ice wall กูจะหมดแล้วเหลือลูกเดียว อย่าล้นดิเพื่อนอย่าล้นดิ เอาฮิวฮิวฮิวเลือดเหรอเอาฮิวเลือดเหรอ ไม่ทันครับ อืมตาย อย่าว่าแต่มันลนเลยกูก็ลนเมื่อกี้ เอ๊ะทำไมลงกันเยอะจังอ่ะขออนุญาตเปิดก่อนได้ปูดเฮ้ย ไอ้คิดได้ปูดจริงว่ะ อะไรกูตายได้ไงเนี่ย เกิดใหม่รอบนี้ผมคงจะลงที่ที่แบบไม่ค่อยมีคนดีกว่านะตรงนี้เลยนะน่าจะไม่มีคนหรอกเพราะมันเป็นบ้านร้างไม่น่าจะมีคนมาของก็ไม่ค่อยดีนะโอ้ยกูคิดว่าไม่มามันจะมีใครมาอีกเนี่ยครับ <laughs> นึกว่าจะไม่มีใครมาขึ้นมาแล้วนะเออ นี่ต้นเกมนะประเด็นไม่ใช่ late game หรือกลางเกมนะให้กูฟาร์มของเสร็จก่อนแล้วค่อยขึ้นมาก็ได้อันนี้ผมวิ่งเดินอ้อมมานะผมคิดว่ามันน่าจะอยู่ตรงนั้นแหละไม่น่าจะรู้ว่าผมขึ้นมาฮะ มึงขึ้นมาวางไหนวะมึงเดินพร้อมขึ้นกับกูเหรอวะเนี่ยฮะไอเด็กไอเด็ก บี พี เอฟ เนี่ยไอ้เหี้ยเด็กปั้นนะ โอ้ยโดดที่สิบเก้าแล้วเหรอเนี่ยโดดในรอบนี้ผมเลือกที่จะลงบ้านแอลนะครับ แล้วก็เลือกลงที่หมู่บ้านไออะไรสักอย่างเลยผมก็ลืมชื่อแล้วเหมือนกันโอเคเอาล่ะรีบโดดมารีบวิ่งเก็บปืนดีกว่าแล้วปืนที่กูได้นี่คือแบบปืนอะไรอ่ะเมื่อกี้มีคนวิ่งเข้าบ้านนะโอเคเดี๋ยวเราจะต้องเข้าไปเช็ค เอ พี เอส หน่อยนี่โอ้ย ไปไหนละนี่เอาเฮ้ย ออกหน้าต่างไปไหนละชึบมาทางนี้หรอไม่ใช่เว้ยแล้วมึงอ๋อฮะ ไปตรงนั้นได้ไงวะเฮ้ยไปเร็วจังอะเฮ้ยหรือว่ามันไม่เป็นตัวใหม่ไม่ใช่ตัวนี้
เฮ้ย
หนีใครอยู่หรอจ้าน้องสาว
มีตัวอยู่ในบ้านตัวหนึ่ง ตัวหนึ่งมีตัวหนึ่งตัวหนึ่งมาดิ โอ้ยไม่แน่ไม่แน่โดนเต็มเต็มนะโดนเต็มเต็มนะ เออเฮ้ยไม่ตายว่ะเอาจัด มันไปไหนแล้วอยู่บนนี้แน่เลย ไม่น่าจะหนีไปไหนไกลหรอกเจ๊เอ๋ไม่มีแล้วมันอยู่โอ้ยมึงเข้าไป ฉลาดมากกว่าเพื่อน ให้เลยนิ้วโป้งโคตรเก่ง หวังว่ามันคงไม่เดินมานะนั่นไงโอ้มันงานเร็วจังวะแต่ ไอ้พวกนี้ไวว่ะโดดที่ยี่สิบโดดสุดท้ายในของคลิปวิดีโอนี้โอเคผมได้ปืนมาแล้วแต่ว่าปืนนี้เนี่ยก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะเอ้ยเจอคนหนึ่งคน มาดิมาดิเออหวานเจี๊ยบอาชีพเมนขึ้นเลยเปิดโต้สวน ใช่ไหมมาลงทุนกันหน่อยไว้กับธุรกิจของเรา สองร้อยลงทุนไปเลยหวังว่าน่าจะให้ผลตอบแทนที่ดีนะ จะว่าไปแล้วทำไมเกมนี้เนี่ยคนลงโรงงานน้อยจังเลยอ่ะคือแทบไม่มีเลยอะเห็นตอนนั้นยังคนลงเยอะอยู่เลยเว้ย และตอนนี้ผมก็ใส่ชุดอินทจิอยู่นะเฮ้ยไม่ใช่ชุดอินทจิชุดอะไรวะ ชุดของอาจารย์จิระยะก็ไม่ใช่มันชื่อชุดอะไรวะ ชุดเซียนเท่ามันนะผมจะไม่ผิดแต่ตอนนี้คือผมโดนเปิดเมื่อกี้มาเลยสาวน้อย ไม่รอดแน่แกอ่ะอืมเดี๋ยวโดนพี่ลากหน่อยนี่โดนหัวเม็ดนึง ใครมันขับรถชนกูเนี่ยเฮ้ย มึงกล้าขับรถชนกูเลย มึงอยู่ไหนไม่เชียบกูหน่อยอยู่หลังอยู่หลังอะไรโอ้โอ้กูจะขึ้นรถทำไมเนี่ยอย่าลนอย่าลนเสียลนสติสติสติมาก่อนเสมอสติมาก่อนเสมออย่าลนอย่าลน ยิง วางไอ้บอ อย่าลนนะอย่าลนนะโอ้โหไม่ใช่แค่กูลนคนเดียวมันก็ลนเนี่ยไอ้เหี้ยวิ่งไปวิ่งมาหมดตัวหมด เฮ้ยเอา มันติดอะไรครับเนี่ย เฮ้ย อะไรครับเนี่ยติดอะไรครับ ฉันเห็นเธออยู่นะไม่ต้องมันเนียนเลยไม่ต้องมันเนียนเลยนี่เอาไม่ตายอีกเอาใหม่นี่หัวแตก แม่สาวน้อยใจเย็นๆก่อนค่อยๆคุยกันได้นะ ค่อยๆคุยค่อยๆเคลียร์แต่เมื่อกี้มีอาการกระตุกนิดนึงนะเกมกู กระโดดปาดปั๊บไม่รอดไม่รอดแล้วอะไรวะน่าทำไม airdrop มันลงมาโคตรเยอะยังอ่ะนี่คือวันสิ้นโลกหรืออะไรครับทำไม airdrop มันลงเยอะจังอ่ะปกติไม่เห็นมันลงเยอะขนาดนี้นี่โอ้โหอยู่กันตรงหมู่บ้านทางนี้เต็มเลยหมู่บ้านริมน้ำตรงเนี้ยอยู่กันเต็มซอยกันยับเดี๋ยวผมช่วยไหมครับ โอเคตอนนี้เหลือกันสี่คนแล้วนะรวมผมด้วยอืมโอ้ยตรงนี้สองข้างล่างหนึ่งโอเคครบผมเอาชุดนี้ก่อนชุดล่างชุดล่างมากับผมมาชุดล่างชุดล่างมาดิชุดล่าง ตัวข้างๆก็ซอยจังเลยจะมาตุ๋ยให้ได้เลยนะ โอเคโอเคสตินะครับจังหวะนี้อันนี้น่าจะโดนวงบีบตายโอเคไม่ต้องแล้วโดนผมยิงตายก่อนตัวนี้มานึกว่าจะขึ้นมาชาร์จผมที่ไหนได้ไม่ขึ้นมาอะไรเหลือตัวเดียวแล้วโอเคตัวไหนอยู่ตรงไหน อยู่ไหนวะอยู่ตัวนึงอยู่ไหน อยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหนผมขึ้นที่สูงก่อนดีกว่าจะได้มองเห็นชัดนั่นไงเจอแล้วโอเคอยู่ตรงบ้านโอเคสตินะครับ เราจะช่วงโชว์ที่หนึ่งไว้เกมสุดท้ายขอสวยๆสวยๆเลยนะ ปึ๊บ นั่นไม่โดนหัว
ที่หนึ่งเหรอครับน้องๆไม่มีใครหยุดผมได้ไม่มีใครเอาผมลงอ่ะ
ไม่